ภาพเดิมๆกลับมาอีกแล้ว
ก็มีความสุข
แล้วก็เสียงเป่า คิดถึงนะเสียงอะปูดปูดเวลาที่เขาพูดแล้วถูกใจแล้วก็มีเครื่องเล่นเหมือนเดิมคราวนี้เราก็มีเป็นหัวใจแล้วก็พิมพ์คำว่าราชประสงค์มีน้องเอามาแจก
เนอะ เออ ใช่ใช่ เออ ก็
มีน้องเอามาแจก
มีลูกเล่นใหม่เขย่าแก๊ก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 
ใช่ ใช่แต่ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะห้องน้ำห้องท่าก็ยังน้อยเหมือนเดิม
อ๋อไอ้นั่นเป็นเรื่องปกติ
นะคะไม่ แล้วก็แบบคนเยอะขนาดไหนก็ให้ห้องน้ำมาเท่านั้นนะคะไม่เป็นไรค่ะ
คือเขาไม่รับผิดชอบคนเยอะของคุณไง
ค่ะ
เขารับผิดชอบแค่เนี้ย
ใช่ค่ะไม่เป็นไรค่ะเรา คนเสื้อแดงนะคะผ่านวัดไผ่เขียวมาได้แล้วที่ไหนก็ไปได้ค่ะเพราะฉะนั้นเราไม่เคย
เขาเรียก turn pro แล้ว
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย จิบจิบ
นี่ที่วาทกรรมของการอภิปรายนะชอบจังเลย กูไม่ฟังมึง
<laughs> I don't listen you <laughs> ท่านชาวลินพูด
โห
ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ
อะไรนะช้าๆชัดๆ
I don't listen you
I don't
listen you
I don't listen
แปลเป็นไทยก็กูไม่ฟังมึง
กูไม่ฟังมึง
แล้วทีนี้เป็นเพราะอะไรคะก็เป็นเพราะว่ามันไร้สาระไงคะ ใช่ไหมคะอีกอันนึงหัวพ่อมึงเหรอโอ้โหนี่ ได้ใจแบบ คุณบอกว่าเขาไม่สุภาพและการโหสุภาพไหมคะ
เออ อืม
ใช่ไหมคะคุณ
ใช่
ถ้าคุณไม่ทำกริยาเช่นนั้น รับรองท่านวิเชียรขาวขำของดิฉันก็ไม่มีทางพูดวาจาเช่นนั้นกลับไป
ของอีชันด้วย
ของคุณด้วยใช่ไหมคะของคนเสื้อแดงทั้งหมดเลยค่ะ
ใช่ อืมอ่า
นะคะเพราะฉะนั้นน่ะ
ไม่ได้เราใจกว้างอยู่แล้ว
ค่ะแล้วของ
แม้อยากได้สสพรรคเพื่อไทยสัก2 โล
อัน
มาเป็นยกอ๋อเหรอ
ใช่ <laughs> ดิฉันตอนนี้ขอยืมสักโลนึงก่อนได้ไหมคะ
แหมประกาศ
เพิ่งทราบค่ะพี่ยาว่าเงิน1 ล้านบาทเนี่ยมีน้ำหนักเท่ากับ1 กิโลเนี่ยถ้าไม่ได้ท่านชาวลินนะคะก็ยังไม่สามารถรู้
อ๋อ
วันนั้นนะคะน่าจะดึงไปสักขีด2 ขีด แต่ว่าไม่ช่างไม่เท่าโลอีกใช่ไหมคะเห็นบอกว่ามุกนี้แบบ
อืม
สด
กูไม่ฟังมึง โหพ่อมึงเหรอ
ๆเขาหาพ่อมึงดิ
โอ้โหหาพ่อมึง
แล้วก็
แล้วก็ มีสสในดวงใจพูดไว้ยังว่าดีแต่พูด แต่ที่ไอ้พูดที่พูดมาก็ไม่มีดี โอ้ชอบมากเลยสสเหนือ
ค่ะ
คุณหมอ
แล้วค่ะอ๋ออันนั้น
แหมอยากได้สัก2 โล คุณหมอชลน่าน
<laughs> อัน นี้ยกให้อันนี้ยกให้
อ๋อ
อันนี้ไม่แย่งอันนี้อันนึงค่ะที่พัดชอบมากเลยคือมันไม่ต้องแปล
อ่ะ
ในคำนั้นคือ คนแค่กลุ่มเดียว
อ่ะ
เห็นแก่ประโยชน์ของตัวเอง ทำร้ายและปล้นประชาชนทั้งประเทศ
อืม
อันนี้นะคะ ดิฉันไม่เข้าใจว่าคนที่ได้ยินเนี่ย จะร่วมมือกัน ทำให้มันผ่านไปได้ยังไง จากอีกกี่คดีที่ผ่านมา ไม่ว่านะคะเพราะมันอาจจะกระทบกระเทือนคนแค่กลุ่มหนึ่งไม่ว่าจะเป็นสปก
อืม
4-01 ก็โกงที่ดิน
อ่า
ฟอกเงินไอ้200กว่าล้านนั้นก็แค่คนกลุ่มหนึ่งแต่น้ำมันปาล์มเนี่ยพี่ยา
ค่ะ ค่ะ
โกงคนทั้งประเทศตั้งแต่เหนือจรดใต้ พี่ยาเข้าใจใช่ไหมถ้าใครฟังการอภิปรายตั้งแต่ต้นจนจบจะทราบว่าเขาโกงยังไงนะคะ
อืม
มันรั่วไหลไปตรงไหน
อืม
แล้วพวกคุณเนี่ยก็ยังจะอุตส่าห์ให้มันผ่านไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้อย่างไร
ก็คุณอยากจะเลือกเอ้ยคุณอยากจะเข้าแถวซื้อของอะไรอีกเนี่ย คุณเลือกเขาไปเลย ใช่ไหม
ใช่ค่ะและไอ้เรื่องราคาข้าวก็เหมือนกัน
อืม อืม
จะมาบอกว่าเราประกันพี่ยาเมื่อก่อนนะประกันราคาข้าวเนี่ยประกันแค่ 6,000 บาทเนี่ย
อ่า
ตอนนั้นทองเนี่ยบาทละแค่4,000ประกันราคาข้าวเนี่ย ครั้งหนึ่งเนี่ย 6,000 บาทคุณซื้อทองได้6สลึงแต่ทุกวันเนี่ยประกันราคาข้าวอ่ะซื้อทองได้ไหมคะตอนนี้ทองมันเท่าไหร่แล้วคุณต้องเทียบอย่างนี้คุณจะมาบอกว่าสมัยนู้นสมัยนี้สมัยนั้น
เกือบ
ใช่ไหม
เออเขาชอบอ้างจังเลยเนี่ยสมัยท่าน พันตำรวจโททักษิณชินวัตร เอ๊ะเราไม่ได้อภิปรายไม่ไว้วางใจพันตำรวจโททักษิณชินวัตรกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า คุณก็ชอบอ้างไปอ้างไปเขาอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลชุดนี้นะ แต่คุณเวลาคุณตอบคำถามเรามาคุณพูดนู่น
ใช่ค่ะ
สมัยท่านทักษิณนู่น
แล้วก็
เนี่ยท่านชวลินถึงบอกเลย กูไม่ฟังมึง
ใช่ค่ะ
อืม
เขาชอบพูดถึงว่า เราควรจะต้องเดินไปข้างหน้า ใช่ไหมคะ
ใช่
วาทกรรมเด็ดของท่านนายกเนี่ย ว่าเลิกอยู่กับเรื่องเก่าๆนั่นเป็นเพราะเขาไม่รับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำค่ะ
ใช่
เขากำลังจะทำเรื่องใหม่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่รับผิดชอบในสิ่งที่มันผ่านมาแล้วเราเองจำเป็นต้องลืมด้วยเหรอคะ
อืม อืม
อยากถามว่าท่านลืมได้ไหมคนเอาขี้ไปปาบ้านท่านน่ะ
เอาไม่ลืมมาแต่อย่าพูดถึงบ่อย
แล้วคุณก็จะไม่ให้เราลืมในสิ่งที่คุณฆ่าพี่น้องเราอ่ะ
อืม
มันไม่ยุติธรรมอะค่ะ
ศาลอาญายกคำร้องที่ว่าการประกันตัว7แกนนำยกคำร้องไปนะ
ใช่ ใช่กี่ครั้งละ2 ครั้งละ
แต่ก็มีครั้งนี้เร็วๆสุดเนี่ยอัยการสูงสุดยกคำร้องอีก
ค่ะ
เพราะให้เหตุผลว่า DSI ไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะชี้ให้เห็นว่าการกระทำนั้นผิดเงื่อนไขของศาล
ใช่เพราะว่าเราไม่ได้มีความรุนแรงไงคะและแกนนำก็ไม่ได้ปลุกปั่นอะไรเราเลย
เอ๊ะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่ามั้งเอาไปสืบดีกว่ามั้งว่าที่ตัวเองแถลงเองว่า12ศพเป็นการ เกิดจากการยิงของนปชเอง อีก13ศพเนี่ย เชื่อว่าเกิดจากฝีมือของเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยอีก13ศพเนี่ยคุณเอาเวลาไป
ไม่แล้วเขาได้บอกท่านรองไหมคะแล้วท่านรองก็ยังคงออกมาบอกว่า <laughs> ไม่ได้ทำอะไรประชาชน
เออเนี่ยนะแล้วแถลงเองนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
คุณทา ฤทธิ์เนี่ย
อืม
แถลงเองนะว่า13ศพเนี่ย น่าเชื่อว่าเกิดจากฝีมือของ เจ้าหน้าที่ของรัฐเอาเวลาเนี่ยไปพิสูจน์ดีกว่าไหมดีกว่าจะมายื่นคำร้องถอนประกันตัวยื่นคำร้องอันนั้นยื่นคำร้องยื่นคำร้องแม้กับท่านจตุพรคุณธาริศก็ยังยื่น ทั้งที่เขามีเอกสิทธิ์ ของสสคุ้มครองอยู่
ประเด็นนี้ไงคะที่ใครๆก็บอกว่าทำไมเราจะต้องผลักดันแกนนำให้มาเป็นสส
เนี่ยอืม
ก็เพราะอย่างน้อยๆนะคะ การเขาจะได้มีเขาเรียกว่า กรอบ คุ้มครองตัวเอง
อืม
เพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้ว
ใช่
แต่เราถูกกลั่นแกล้งโดยกระบวนการยุติธรรมซึ่งเราเองก็ต้องจำเป็นนะคะจำเป็นที่จะต้องหาเกราะกำบังเพื่อช่วยเหลือ ตัวเราเองนะคะเพราะว่าการต่อสู้มันต้องต่อเนื่องจะมาพักอยู่ในคุก9
อืม
เดือนแล้วออกมาสู้กันใหม่เนี่ย เป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยมันก็คงไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่
และการที่เราเรียงไงนะคะเราก็ยืนยันว่าเราจะทำถูกต้องตามกฎหมายทุกขั้นตอนนะคะไม่มีการแบบจับวางจับยัดอะไรทั้งนั้นนะคะคุณรักเพื่อไทยคุณก็เลือกพรรคเพื่อไทยเหมือนอย่างที่คุณรักประชาธิปัตย์แล้วคุณก็เลือกประชาธิปัตย์ไม่มีอะไรเลยไม่มี
ใช่ อ้อ พูดถึงเรื่องรักพรรคเพื่อไทยอย่าลืมนะช่วงนี้เป็นช่วงที่การมีการเสียภาษี
ศูนย์
ที่คุณต้องการมอบให้พรรคการเมือง กรอกมาเลยค่ะ0 3 4พรรคเพื่อไทย โอ้3ตัวบน
ออก
<laughs> พรรคเพื่อไทย อ๋อ คุณพัดเดี๋ยว เบรกหน้าเรามาคุยเอ้ยโพลสำรวจ
อ๋อ
เอาว่า
เดี๋ยวมันยาว
มันยาวเอา
เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนนะว่าเรา
เบรกหน้าเราค่อยคุยเรื่องโพลสำรวจ
ใช่เบรกหน้า เพราะว่าใช่เพราะว่าจากหลายไม่ว่าจะเป็นดุสิต
หลายสำนัก
A-BAC นะคะ A-BAC นี่เป็นกึ่งๆนะกึ่งๆรัฐวิสาหกิจเป็นของรัฐบาลกับเอกชนร่วมกัน
อืม อ๋อ อ๋อเขา
<laughs> นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันดูว่าตอนนี้ กรุงเทพเปลี่ยนไป นะคะ
เราพักเบรกก่อน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพักเบรกก่อนค่ะ